สวัสดีครับ ออกล่าให้เขา วันนี้ออกล่าเหมือนเดิม <laughs> มื้อนี้ได้สูบ ได้วิธีใหม่มื้อนี้อาทิตย์ก่อนใส่ขวด มาอาทิตย์นี้ ใส่สูบครับ สิเป็นยังไง
มันขวางรถมันเป็นคน
นี่ หากินคือเก่า เนี่ย คือเก่า มากับสหายเหนียวอีเหนียว มีโอ้นี่เดินนี่ลายเป็นตะมีนี่
นี่ ออกไม่เลยนี่
เออ นี่
บ่อยู่
บ่อยู่
หากินหูนี่ เหนียว
แสดงมันออกหากินนี่แม่นบ่
นี่นี่หูนี่เหนียว ลบบ้านนี่ บ่อยู่
บ้านไอ้ว่ากูหูจักของเข้ามา
เอาไหม บ่อยู่ว่ะ
มันออกหากิน
ให้เขาโทรมาอยู่
คือแม่
นั่นนี่ไงอะไรอยู่บ้านนี่
ได้
เดี๋ยว
ต้น
นั่นละ
ไปเลย
นั่นเหรอหูมันรถออกจากหันหู
วางยับทั้งหมด มึงย่างมาผิดทาง ได้มาได้ยัง
รถออกจากทาง
เออกูพอเออกูออกมาแล้วพ่อไม้แล้วพ่อไม้แล้ว
โอ้ยเหนียวเหนียวเหนียว
ใช่หรอ
นี่มึงย่างเข้ามาเลยย่างเข้ามานี่เงาม่วงนี่ ย่างเข้ามาเลยย่างเข้ามาแห้งๆโลดเห็นไหมเดินลงมาทาง นี่ละตรงมาเลยตรงมาเลยตรงเข้ามา ย่างเข้ามาอีกย่างเข้า
เข้าใส่
มาอีก
มาอีกอยู่เงาม่วงนี่ เหนียวเหนียวมาเหนียว เหนียวไป เฮ้ยน้ำเลยนะเหนียวย่างเข้ามาเหนียวกังมึงเห็นบอลอยู่เงาม่วงนี่
ย่างมาดู ย่างมา
พี่ทั้งซ้ายมือนี่ซ้ายซ้าย
ย่างมาย่างมา
เออ
ย่างมา
โอ้เห็นอยู่ตัวหน่อยๆนึง
ไอ้เหี้ยบอลหน่อยนี่ไอ้ที่เราแห้งโค้งมันน่ะมึงจับเอาบ่ยังมึง
พุ่งออกก็ได้ตัว
นั่นมันหันนี่บัด
เฮ้ย ใช่จริงๆ
ว่ามันบ่อยู่เนาะ
เออมันออกหากินคือไม่ป้าว่ายังวะ
มา
อ่ะ
มันเข้าหูหากินหรือหูไง
ห่วงหันนี่ล่ะ มา
เหนียวหลบ
สูบมือนี่สูบ
เอ้า
เอาดินนะเอาดิน
ไอ้เหี้ยสักวัน
อืดอืดอืดใส่บังแป๊วสิ
มันสิกำได้บักกังเขามึงบ่เฮ็ดตัวปุก
เดี๋ยวก็ปืดมาเอา
เอาดินใส่เอา
บ่เฮ็ดมันอยู่มันจะสิกำไง
มันฟิว
<laughs>
แล้วขึ้นน่ะ
คือแล้ววะ
เอาถุงเด้อเอาจุกไว้
เออเอา
กูเห็นพวกเด็กน้อยมันสร้างๆเขาเฮ็ดแบบมึงนี่เขาเห็นคลิปเขาบอก
แม่นหรือใดแล้ว
นี่
ใส่
เอา
เออ
มึงมาคุ
เอา เอา
ไป
คือแล้ววะคือวะ
ว้าย มันมีผู้สูง มันเป็นหูเปียวมันซื้อจังกัน
เออมันต้องขึ้นทันแล้วนะ
ขึ้นอยู่กับต้น
มันฟิวแล้ว
เฮ้
อุดไปต้น
มึงดันไปน้ำต้นอย่าให้ล้มมันออกให้ล้มมันออกเออ
ว่ามันเป็นหูหากิน
ไป
ว่ามันสิมีหูกินอีก
เออเดี๋ยวเขาออกเสื้อคนนี้
อึด ปึ๊ด
แกก็ขุดบ่
ออกไปซะออกไป
เอาออกแล้ว
ว่ามันสิมีหูลึกลงไปอีกนะว่าไง
เอานำ สูบออกสูบออกสูบออก หูเทียนบ่นี่ว่าคั่น
โอ้ยเดี๋ยวพอเสียมาตัวนี้
มึงเนี่ย
เดี๋ยว
ว่ามันสิมีหูจริงลงไปลึกอะนะ แต่ว่าตัวนี้เป็นเปียวหูอันมันซื้อๆนี่
มันสิขุดหูเหินก่อนแล้วนี่นะคะ
เออหูเหินว่าไงซะว่าหูเหิน บ่อยู่เห็นหูเหินอยู่ออกอยู่แต่เขาสูบ หันหลังมันสิออกหูจริง
หรือว่าแบบ
เขาสูบรถนี่ ไอ้
มันอัน
มันสิอันไว้เนี่ย
น่ะ
อันนี้ดิ เป็นอย่างคือต้านออกต้านออก
เอา
เขาก็เฮ็ดจักล็อกของไว้เลย
มันแล่นลงไปคราวเดียวสิอันไว้เถอะ
ก็อันตัวมันใหญ่ เหนียว
เหนียวก็ยื้อ
เอา
ไปก็เหนียวไปก็เหนียว
ได้เหรอ
เออ
เออ
ไว้กว่าอีเหนียวเหมือนตัวนี้
ใส่เหรอ
แง่หูใหญ่มันคือตัวน้อยมันเป็นแง่
เนี่ยผูไปใส่หมด
เหนียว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  ปล่อยอีเหนียวมันใหญ่
น้ำไปใส่บานแล้วมันกินเนี่ย
อยู่บ่เหนียวอยู่บ่อยู่บ่
เฮ้ยได้การได้การได้การ
หูหากินหูนี่มันตื่นเด้ตื่นเด้
ได้การคือเก่า
มันไม่เปลี่ยนหรอ
คือบ่ เนี่ย
แม่เพิ่นเนี่ย
นี่ ฮะ สุดแล้วเอา มัน น้ำมักจับเด้อกูสิบอกให้
เหนียวก็งัวเด้อมัน
บ่อยู่ บ่อยู่รู้ไหมเหนียวเหนียวเอานี่ ตัวนี้มันเหนียวเหนียว
บ่ลองสิ
นี่พี่ นี่ไหม เอา
ปล่อยโทรนะออกแบบบอกว่าอยู่เดินเนาะ
เดี๋ยวมีซ้อนหญิงที่หนูเลย เอานี่นี่เดี๋ยว
เสียงหลังเว้ย
โอ้ยฮ้อน โอ้ย
ก็เอากับไอ้แดกนะ
มายังบ่แรงสิดีกว่า
จ้ะ
เปลี่ยนไม้แล้วครับเปลี่ยนไม้ มาไม้เก่า ไม้หันมามานครับ ไม้ไม่บ่มาน
มันก็ไล่มวนเด้อค่ะมันเดินแบบนี้นะ
โอ้ยยังวะ อู้ฝ่าห้องมาละ เฮ้ยบ่เหลือ
แบบมันอ้อยมาหันนี่ ฮะ
โทรถามไปสิมึงน้องหัน
ไปหยัง
ไอ้ตะบอลจับเป็ดเขาไปหาเรานี่
พุ่นโทรศัพท์อ้ายอยู่หน้ารถพุ่น
เราอยู่หันละ
ไอ้เพื่อนเทศน่ะ
เราหาเราบอกอยู่ เราหาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออให้เพิ่นจับเข้าไปโลดสัตว์
ว่าแม่เป็ดอยู่สวนเขาไปหาตะปีบอล
อืม
เอาเดี๋ยว น้องเข้าไป
ไป
อู้เฮ้ยเนี่ยไงเฮ้ย มันออกไปอยู่ไหนผู้หญิงเขาก็ออก
มันโตหันนี่บ่เหนียวๆนี่ โอ้หากินหมด อ๋อ ว่าไปลงน้ำแนวหันนี่ ผ่านบ่ บ่ผ่าน
ไม่ผ่านทุกราคา ไปถวายปูจะเหนียวไม่ได้ทีเลย เออนี่งูงามมึงมัน
มันอยู่หันละอ้อยนะจีบนะอันจัง
เราหาเราบอกเขาคุยกับข่อยแล้ว
ต้นขุดมันก็
พี่ฟังนะพี่
ตอนมันงาม
แต่มันดมแล้วบ่อยู่คือมันออก
มันออกหากิน
มันอ้อมแอมนี่
เหนียวเอา
เดี๋ยวจังให้มันมาดมไหม
เหนียวว่าไหม
ตัวบางไงนึงมาหัน
โอ้ยมันบ่มีใส่ที่มันทับ
ไปลงบ่ได้
ว่าต้นไงป่านนี้มันคืออะไร
พี่เปิ้ล เข้าไปหาตะตีบรอไป อยู่บ้าน
อยู่ฟาร์มบอก
เอออยู่บ้านนี่อยู่ฟาร์มมัน เดี๋ยวเป็ดอยู่สวนนี่ตัวนึง
อยู่ฟาร์มเด้อ่อย
เออรู้บ่ มันผ่านอยู่หันน่ะนะเดี๋ยวบอกผมเนี่ย
โอ้เมื่อยคักครับ
โอ้ยพี่บอลปล่อยน้ำใส่งาบ่ ฝนจะมาแล้ว
สิใกล้ลวดน้ำอีกแล้วบ่
คนเดียว
อยู่เด้ออย่าขวดอยู่แต่ว่ายังไงยังนี่เหนียว
พอ ไว้
เหนียวมี
นี่ดูบ่เฮ้ย
เอาอีกเหมือนกันนะ
เดี๋ยว
อืม พอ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 
อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว มันก็คนรับฟัง
เอาให้มันปืดขึ้นซะก่อนมันมีหูเขียวขึ้นมาเอา ไป
<laughs> ว่างั้นซักสูบหนีเด้อมันแล่นออกน้ำก้นน่ะ
มันทักสูบมันพูดเลยวะ ปืดอะไรเงี้ย
คือนี่ นอกใส่นี่ นี่มันฟีดอยู่น้ำไอ้บ่นี่เอาดินลง
สี่เอา โอ้ยพี่หน่อยพี่เอา
ฮะ
พี่เอาสูบมันกันไป
เอาลงเอาลง บ่
เอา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 มึง
หลงโอ้ย หลงว่าแม่น้ำมาจับเต้นหัว
อุ้ยอุ้ย
ไม่ใช่ดินเนาะ
อุ้ย
ดินน่ะเปรียวของกูนี่
ว่า
สดเฮียลงไปเรื่อยๆเฮียลงไปเรื่อยๆเอาดินดันไว้เด้อครับมัน
ยังเอา
พึดฟงลงเลยล่ะ
จะออกอีก
เดี๋ยว
ตื่นมาเอา
ผมมันผมเมื่อไรรถไอ้
เอา ไป
ไป
มันออกใส่ยี่นี่
ไป
นี่ผมบอกดิ
บ่มี
นี่
ไอ้ผมไม่ไหลมันเอา
มันเหี้ยขึ้นบ่ได้ยังไง
มันออกเปรียวแล้วเนาะ ฮะเดี๋ยว
เราฮ้อนบ่
บ้านเมื่อเจอคุบเนี่ยสองตัวคันนี้กิ่งที่มาดูคุบบน
มันก็อ่อนนี่
มันอยู่หรือบ่อยู่อยู่นี่อีเหนียวดมมาอยู่แม่นบ่
ดูตอนมันกลมแล้วเอาคนคน
เป็นไงล่ะสิคนได้ขนาดนี้พูดเอา
บ่พ้นคนคือเก่า <laughs>
หูสูบมึง
ไปหุ้นไปทางไหนเอามาพี่ที่เรากลับมาเอาไป
เขาเคยสักจำใส่กันเลย ถืกตีนบักห่ากบบาดจับเขา เขาสิเอาเสียมสักใส่เงี้ยว่าซั่น สักใส่กันซ้ำ
อย่าไปหาสักแนวนั้น
เด็กน้อย เด็กน้อย
ตะกี้ แต่นั่นน่ะก็บอกไว้อยู่แล้วนะ
เหิน
เหินแล้วบ่ บ่อนใส่หม่องเสาแล้วพี้บ่เนาะบาดนี้ ตีนเสาแล้วพี้
หม่องเสาแล้วผมว่า
เสาแล้วโคนเลย
เอ้า บักกังมึงอยู่เนี่ยเหรอ โอ้ย
เหนียว มา ไป ไป เหนียวไป เดี๋ยวเบิ่งเสียงรถคุณ
มึงไปคุบแหนง คุบใส่ลวดหนาม
ว่าแล้วเนี่ย แล่นผ่านตีนไปหั่น มีหน้าล่ะ มันไม่ออก มันลึก
เขาต้องเห็นฮูที่มันแล่นเข้าแม่กัง แบบว่าหันนี่สูบเลย สูบหันหลังหนีแล่นออกคูปัดโลด